สำหรับคนที่มีประวัติมีโรคกรรมพันธุ์ที่ถ่ายทอดในลักษณะด้อยอยู่แล้วในครอบครัว ก็เหมาะสมอย่างมากที่จะมารับการตรวจนี้ และปัจจุบันก็เปิดโอกาสให้คนที่ต้องการจะให้เกิดความมั่นใจมากที่สุดเท่าที่การแพทย์จะทำได้ เพื่อให้รู้ว่าลูกเรานั้นจะไม่เสี่ยงต่อโรคเหล่านี้ก็สามารถตรวจได้ เพราะฉะนั้นคู่สามีภรรยาที่อาจจะไม่ได้เดือดร้อนมากนัก แต่ว่าคิดว่าการตรวจถ้าทำเพิ่มอีกนิดจะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกของเราได้ ก็เหมาะสมที่จะรับการตรวจครับ แม้ว่าทั้ง คุณพ่อคุณแม่จะปกติ 100% ไม่มีประวัติครอบครัวหรือประวัติส่วนตัวของความผิดปกติใดๆเลยเนี่ยครับก็จะมีประมาณ1ใน100คู่ นะครับที่จะมีลูกคลอดออกมาแล้วเป็นโรค ซึ่งสาเหตุของโรคเหล่านั้นส่วนมากแล้วเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม ในโรคที่เราเลือกตรวจสำหรับคู่แต่งงานนะครับจะเป็นโรคพันธุกรรมที่มีปัจจัยทางพันธุกรรมสูงมากการตรวจก็จะเน้นไปถึงโรคที่ทำให้เด็กมีทุพพลภาพผิดปกติตั้งแต่ตายในครรภ์ตายคลอดพิการอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะทางด้านสติปัญญา อันนี้ก็เป็นชุดของโรคที่แตกต่างไปจากการตรวจสุขภาพในผู้ใหญ่แต่เป็นการตรวจหากรรมพันธุ์ในลักษณะด้อยที่อาจแฝงอยู่ในคุณพ่อคุณแม่ ที่ตั้งใจจะมีบุตรครับ กรณีปัญหาจะเกิดขึ้นต่อเมื่อตรวจพบว่าทั้งสามีและภรรยาหรือทั้งคู่แต่งงานนะครับเป็นพาหะของกรรมพันธุ์เดียวกันหากตรวจพบว่า ทารกในครรภ์นั้นเป็นโรคคู่สามีภรรยาคู่นั้นก็จะมีทางเลือกของการตั้งครรภ์ว่าต้องการตั้งครรภ์ต่อแล้วดูแลบุตรที่เป็นโรคหรือต้องการยุติการตั้งครรภ์ด้วยเหตุผลทางการแพทย์ว่าทารกนั้นเป็นโรคพันธุกรรมที่จะก่อทุพพลภาพรุนแรงและถาวรหากคลอด ในปัจจุบันยังมีเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งคือการที่บิดาและมารดารู้ว่าตนเองเป็นพาหะอาจจะใช้วิธีการทำเด็กหลอดแก้วกรณีเช่นนี้จะเป็นวิธีที่ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันแม้ว่าจะแพงที่สุดด้วยเช่นกันในการหลีกเลี่ยงไม่ให้บุตรนั้นเป็นโรคพันธุกรรมในลักษณะด้อยครับ โรคกรรมพันธุ์ในปัจจุบันมีหลายพันโรคนะครับแล้วก็จะมีโรคกรรมพันธุ์บางโรคที่พบบ่อยในประชากรเฉพาะเชื้อชาติ แต่ยังมีโรคอีกเยอะที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเชื้อชาติใดคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นพาหะได้เพราะฉะนั้นไม่เลือกเลยครับไม่ว่าจะเป็นคู่คนไทยแต่งงานกับคนต่างชาติคนต่างชาติแต่งงานกันคนไทยแต่งงานกัน ทุกคู่มีความเสี่ยงต่อโรคพันธุกรรมในลักษณะด้อยหมด และการตรวจนี้ก็จะมีประโยชน์กับทุกคู่